สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV นะครับ วันนี้เราพามาลองเล่นเกมมือถือเปิดใหม่ใน store นอกนะครับ กับเกม MoSiang Mobile นะครับสำหรับเกมนี้นะ ชื่ออาจจะไม่คุ้นนะครับ แต่ถ้าพูดถึงเกม PC ที่ชื่อว่า Dark Story นะ คนที่เคยเล่นเกม PC ยุคก่อนนี้น่าจะพอคุ้นๆอยู่บ้างนะครับสำหรับเกมนี้ก็จะเป็น MMORPG ธีมแฟนตาซีนะครับ เป็นแฟนตาซีจีนนะ ยุคแบบว่าจอมยุทธนะครับ จริงๆแล้วก็คล้ายๆออกแนวคล้ายๆโยกังเหมือนกันนะ โอเค เข้าไปเล่นกันดีกว่านะครับ เริ่มมานะครับ ก็สามารถเลือกตัวละครได้นะ คือจะเลือกเป็นตัวผู้ชายหรือว่าตัวผู้หญิงก็ได้นะครับ ในคำอธิบายเนี่ยก็จะมีภาษาอังกฤษด้วยนะ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่า มันจะเลือกคลาสอะไรได้บ้างนะครับ เท่าที่ดูอันแรกนี่น่าจะเป็น ตัวธนูนะครับ เนี่ยเดี๋ยวดูภาพตัวละครเห็นป่ะ จอมยุทธแบบโหคลาสสิกเลยเนี้ย แล้วก็นี่เป็นเดี๋ยว <laughs> ใส่ตรงมือเลยเหรอ จอมหมัดนะ โอเคแล้วอันนี้เป็น ตัวซอสนะครับจอมดาบ เอ้ยเดี๋ยวก่อน <laughs> ดาบไม้เหรอ คุ้นๆไหม ดาบไม้ อ๋อ อันนี้มันจะเป็นกระบี่นะ แล้วก็อันนี้จะเป็นดาบนะครับ ก็ดาบมันจะโค้งนิดนึงเป็นคาตาน่านะ โอเค แล้วข้างล่างนี่เป็นอะไร ดาร์น่าจะเป็นอาวุธลับหรือเปล่า แล้วก็สุดท้ายเป็น spear นะครับ โอ้โห หอกไม้ จะเอาไปแทงปลาหรือไง โอเค ตัวละครไม่สามารถปรับได้ใช่ไหมมีตัวผู้ชายตัวผู้หญิงแบบนี้นะครับ แล้วก็เลือกอวตารได้นะครับ โอเค ตรงนี้ก็ ใส่ชื่อตัวละครของเราเข้าไปนะครับ โอเค เล่นเป็น spear นี่แหละ
A long time ago, there was a lonely.
คำอธิบายแล้วก็เสียงภาคเป็นภาษาอังกฤษนะครับ โอเค ตอนนี้ก็เข้ามาสู่ตัวเกมกันแล้วนะครับ ระบบ gameplay นะครับ จะเป็นแบบดั้งเดิมคลาสสิกเลยนะเนี่ย โอ้โห ดู เห็นตัวผู้เล่นคนอื่นด้วยนะครับ นี่เราต้องมาเดินกันแซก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 อย่างนี้ <laughs> แล้วก็มี quest นะ แต่ว่าระบบการทำ quest นะครับ เอ้ย เดี๋ยวก่อน โห คนนี้ แต่งตัวแบบเต็มยศเนี่ย ปีกอะไรเนี่ย ปีก3ชั้นเลยเหรอ อย่างเท่เลยว่ะ โอเค เราก็ต้องทำ quest สำหรับ novice ก่อนนะ เบื้องต้นนะครับ ระบบการเดิน quest เป็น auto อัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ก็ง่ายนะ เพราะว่าไม่ต้องมาเดินหา NPC เองนะครับ เพราะว่าไม่งั้นต้องมากดดู map นะว่ามันอยู่ตรงไหนแล้วเดินหาตกลงมันชื่ออะไรอะไรแบบนี้ นี่ผ่าน quest ปุ๊บก็จะได้ EXP นะครับ แล้วก็เหรียญทองเนะ ช่วงแรกนี่ก็ทำ quest เรื่อยๆนะ เขาจะแนะนำระบบนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ช่องเก็บของเนะ เปิดออกมา นี่สามารถเลือกอาวุธได้นะ เราต้องเลือกให้ตรงกับคลาสเรานะ เดี๋ยวก่อนนะ ผมเลือกหอกไว้ใช่ป่ะ ซูชิอะไรเนี่ย <laughs> มา equip ไปก่อน หอกยาว จริงๆแล้วมันไม่ใช่หอกหรอก มันคือเบ็ดตกปลา ในเกมจะมีระบบ teleport ด้วยนะที่แบบว่าใช้ตั๋ว teleport นะครับมันจะได้ ไม่ต้องแบบมาเดินเสียเวลาเยอะนะแต่ว่ามันก็ต้อง น่าจะต้องซื้อเป็นตั๋ว teleport นะครับตอนนี้เราไม่มี ก็ต้องเดินไป ไปพบหลินจูเอ้ยตัวละคร art น่ารักดีนะคือแบบถ้าใครชอบแนวแบบคลาสสิกแบบนี้ จะยิ่งชอบมากเลยนะ โอ้เห็นผู้เล่นคนอื่นด้วยเอ้ยตรงนี้มีร้านค้า อุปกรณ์แล้วก็พวก accessory นะครับ นี่มาคุยกับพ่อค้า แล้วก็ร้าน accessory เนอะ หยวนหนางแม่ค้า มารับ quest กับคุณลุงต่อได้ skill มาแล้ว นี่เรียน skill ชื่อ skill เนี่ยมันจะเป็นชื่อแบบ เขาเรียกอะไรนะภาษาจีนที่เขียนออกมาเป็นภาษาอังกฤษนะจะอ่านยากนิดนึงนะ คือเราก็อ่านไม่ค่อยออกด้วย ถ้าอ่านมันก็อ่านชวนหยวนอะไรแบบนี้ใช่ไหม แต่จริงๆมันอาจจะอ่านชื่อแบบอย่างอื่นนะครับ โอเคตอนนี้ได้เจอกับพวก monster แล้วคือตัวอะไรเนี่ยบัลลา <laughs> มันคือตัวอะไร นี่ไงมาจัดการบัลลา2ตัวนะครับ โอเคโจมตีกันเลย โอ้โห ว้า <laughs> skill ละ skill นี่โอ้โห skill อย่างเท่ โอ้เกมนี้นี่แบบถ้าเปิดPVP หัวแดงได้นี่แบบใช่เลย <laughs> สไตล์นี้เลยนะโอเคเราจัดการไปหลายตัวแล้วเขาให้ตีแค่2ตัว ตีมอนเนี่ยก็ได้ EXP นะครับ แล้วก็จริงๆแล้วมันมีระบบ auto ด้วยนะสามารถฟาร์มเอ้ยโหคนนั้นมันเดินยังไงให้เป็นสายฟ้าวะ อย่างเท่เลยว่ะ ไปจัดการเจ้า cannibal นะครับ อีก5ตัว แล้วก็เก็บดอกไม้มาใช่ไหมอ๋อจัดการ cannibal flower คือชื่อมันยาวเราด้วยว่าจัดการ cannibal แล้วเก็บ flower ไม่ใช่มันชื่อ cannibal flower โอเค ร้องกวากไปแล้ว โอ้ยคนนั้นใช้ท่าอะไรอ่ะ อย่างเวอร์เลย โอ้ท่าเตะมันไกลมาก เรายังตีไม่ได้เลย <laughs> มันเตะตัดเราหมดเลยว่ะเฮ้ย เดี๋ยววัด PVP นั่นเลยนี่ โอเคจัดการตัวนี้ก่อน เอ๊ะมีของตกด้วย เฮ้ยฟาร์มมอนนี่ก็มีของตกนะครับ อีกตัวเดียว ตีอีกตัวเดียว โอเคเรียบร้อยนะ ระบบเกมนี้แบบคลาสสิกมาก ปลดล็อกระบบ auto มาเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ตรงนี้เราสามารถ setting ระบบ auto ได้นะว่าHP เหลือเท่าไหร่กินยานะครับ MP เหลือเท่าไหร่กินยาเนอะแล้วก็ Action Point โอ้รู้สึกว่าจะมีระบบ Action Point ต้องใช้ Potion ด้วยนะ โอเคแล้วเราก็ save ไว้นะสามารถ set skill ได้นะ เรียบร้อยนะครับทีนี้มาลองระบบ auto ดูไปจัดการ Twin Head ไอตัวหัวคู่เหรอ โหเดินกันไกลมาก นะเป็นจอมยุทธก็ต้องฝึกเดินก่อนอันดับแรก นี่ใช่ไหม Twin Head เป็นตัวเหมือนไก่ผสมไก่ที่มีหัวเป็นอะไรสักอย่างวะ <laughs> ไม่รู้มันเป็นปีศาจอะ โอ้ทำไมเดินเดินไปไหนเนี่ย ไม่ตีมันก่อนเหรอ หวดมาเลย โอเคเอ้ยมีของอะไรไม่รู้ตกด้วย เก็บก่อนเก็บก่อน ว่าแต่ตัวละครเรามันจะเดินไปไหนเนี่ย เอ้ยเดี๋ยวไก่อยู่ตรงนี้ ผมว่า ระบบ auto มันแปลกๆนิดนึง <laughs> เดินตีเองน่าจะเพลินกว่า นี่เดินเสียบอย่างเงี้ย เร็วกว่าเยอะเลย มีตรงไหนอีกนี่ไงเสียบ เอ๊ะ อะไรเนี่ย beast skin หนังสัตว์ทำไมมีหนังสัตว์มาอยู่ตรงนี้ด้วย นี่จัดการเรียบร้อยนะครับแล้วก็ไปส่ง quest ต่อนะ ไปเจอเฟิงหยางโอ้ใน map นี่มีแบบ สมุนไพรมี พวกหนังสัตว์ให้เก็บด้วยนะ map ถือว่ากว้างมากนะครับ ก็จะคล้ายๆกับเกม RPG สมัยก่อนเลยฮะที่แบบ map เน้นเรื่องความกว้างนะ ให้เดินเก็บเลเวลกันได้นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็ไปตั้งแคมป์ดักตีกัน <laughs> หัวแดง หัวแดงกันเป็นแผง โหเดิน quest นี่ไกลมาก อยากได้ตัว teleport แล้วเนี่ย <laughs> มาจนเจอเฟิงหยางแล้ว คุย quest ให้เรียบร้อยก่อน เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ก็ไปเจอกับ Big Snail Big Snail อันนี้มัน Giant บัลลา ว่าแต่ Big Snail อยู่ไหน ว่าแต่น้องคนข้างหลังก็ถือหอกตามมาด้วย จริงๆแล้วอยากจะไปตกปลากันใช่ไหมล่ะ โหเดินไกลมากไอ้ big snail เนี่ย นี่เดี๋ยวจิ้มเองดีกว่า นะไม่งั้นไม่รู้มันจะเดินอีกจนถึงเมื่อไหร่ นี่ critical 4,000 skill นี่ skill รัวๆเอ้ยอะไรตกวะเก็บมาก่อน Ancient Stone เหรอ จริงๆตอนนี้ตีธรรมดานี่ 2,500 ถ้า skill 2,000 ทำไมเบากว่า น่าจะเป็นเพราะยังไม่ได้ up level นะ โอเคกลับไปส่ง quest นะครับ ตัวเกมนะครับสามารถตั้งปาร์ตี้นะตั้งกิลด์นะครับแล้วก็ setting ต่างๆได้อีกมากมายนะอันนี้เป็นแค่ เบื้องต้นนะครับแล้วก็มีระบบอีเวนต์ด้วยนะครับนี่ นะแล้วก็มีมอร้านขายของตามปกติเลยนะ โอเคเราได้ skill มาเพิ่มแล้วใช่ไหม ขอแต้ม skill up skill เป็นเลเวล2นะชานหยวนเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ไปหา เซี่ยงเซี่ยง รู้สึกว่าช่วงแรกนี่จะเน้นหนักในเรื่องการเดิน quest พอสมควรเลยนะแถมแบบว่าตัวละครเราเดินค่อนข้างช้านะครับ สงสัยต้องไปดูมอสิ <laughs> นี่ไงเขาขาย teleport scroll นะครับในราคา10ตำลึงนะเพื่อจะได้เดินไวขึ้นนะครับแล้วก็มีอย่างอื่นอีกมากมายนะอันนี้เป็นของ Blessing อันนี้เป็นเติบโตนะ ของทั่วไป มีอีกเพียบเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็น หน้าเติมเงินนะ โอ้เซี่ยงเซี่ยงไปไกลมากสงสัยต้องกลับไปที่เมืองนู้นเลยอ่ะ อยากจะลองกดดู map โอ้นี่ไง คือ map มันกว้างมากนะแล้วก็ดูได้ด้วยนะครับแบบดั้งเดิมเลยนะว่ามี NPC อะไรบ้างเนี่ย map มีหลานโฉ ภูเขาหมินซานะครับประตูหยก7 เกตใช่ไหม ทะเลสาบจันเซี่ยวนะครับ Crescent Lake วัดอะไรสักอย่างแล้วก็สระหัวฉินฉางอัน โอ้ map มีให้เยอะมากเลยนะครับแล้วก็สามารถไปสู้เก็บมอนอะไรอย่างนี้ต่อได้นะเนี่ยมันจะมีบอกนะว่า เหมือนมีตัวอะไรบ้างใน map นะครับอย่างหลานโฉก็จะมี พื้นที่เนี้ยมีอะไรบ้างนะครับมีร้านขายของมี อะไรให้เก็บเนอะมี NPC อะไรบ้างนะ โอ้เดินไกลมากกว่าจะกลับมาถึงเมือง โอเค กลับเข้าเมืองแล้ว ไปส่ง quest เป็นจอมยุทธนี่มันต้องเดินไกลขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย แต่ก็ดีที่ระบบมันเป็น auto นะครับ เพราะว่าถ้าไม่ auto เนี่ย เดินกันแบบ นานมาก แล้วเดินเองเนี่ยหลงแน่นอน จำทางไม่ค่อยได้นะ โอเค น่าจะได้เข้า warp ไปหาเซี่ยงเซี่ยงแล้ว ไปที่ท่า temple นะครับ โอ้ตรงนี้มาอีก map หนึ่งแล้วเนี่ย มี solid wood ตรงนี้ด้วย นะสามารถมาเก็บไม้ได้ แล้วก็อันนี้ monster อะไรเนี่ย เหมือนซอมบี้เลย Light Monk เหรอ พระแสง โอเค โอ้มีอันไอแร่ด้วยนะ Cinnabar นี่เป็น สมุนไพรเนอะ โอ้เดินทางกันไกลมาก ก็อย่างที่บอกนะครับ มันเน้นเรื่องการเดินทางเดิน quest แบบสมัยก่อนเลยนะ ก็คือต้องเสียเวลาในการเดินทางนิดนึงนะ เว้นแต่ว่าเติมมอแล้วก็เอาใบ teleport มานะมันก็จะไวขึ้นนะครับ ไป warp นี้น่าจะถึงแล้วเนี่ย ไปที่ หัวฉินภูและทะเลสาบหัวฉิน มีตัวอะไรเนี่ย Camper แวะตีสักทีหนึ่งก่อน <laughs> โอ้ยยังถึก เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวมันถึกมาก เราจะตายแล้ว <laughs> ตายนะ โอ้แต่ไม่เป็นไร คือถ้าตายตรงนี้ก็ฟื้นตรงนี้ใช่ไหม โอเคโอเค ไปแล้วไปแล้ว เราไม่ยุ่งกับไอ้ตัว monster ตรงนี้แล้ว เหมือน AI มันจะหลอนนะพาเราไปแบบไหนไม่รู้ จริงๆต้องมาส่ง quest ที่เมืองนี้ใช่ไหม นะโอ้ skill นี่มีแบบ passive ด้วยนะครับ up ได้นะ ทั้งในส่วนของธรรมดาแล้วก็ passive นะครับ มันจะมี active กับ passive ตรงนี้นะ โอ้คนเล่นนี่เพียบเลยนะ โอเคครับ ก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ ขอจบไปเท่านี้ก่อนละกันนะครับ หากใครที่ชอบนะครับ รบกวนช่วยกดไลค์แล้วก็ช่วยกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กันด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากเล่นเกมนี้นะ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้นะครับสำหรับ MoSiang เนอะหรือว่า Dark Story นั่นเองนะครับ โอเค วันนี้ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ